ครับมา test ให้นะครับ ของช่างโขทัยนะครับ ที่ส่งมานะครับ แก้ไขให้แล้วนะครับ บอร์ดนอกครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คอยเย็นนะครับ แล้วก็คอยร้อนนะครับ คอมนะครับ นะครับ ต่อเสียบคอมมาปลั๊กตัวนี้นะครับ ไล่สายมาโผล่นี่นะครับ กดตรงคอมนะครับ โอเคนะครับ เร่งรอบพอดีนะครับ พอเริ่มบูดก็เร่งรอบพอดีแล้วครับ เร่งพอดีนะครับ หนึ่งจุดสี่แล้วนะครับ หนึ่งจุดหกแล้วนะครับ โวลต์ไฟอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด โวลต์ ไฟบ้านผมสูงอยู่แล้วครับ ไฟไม่ตกครับ โอเคนะครับ เร่งรอบพอดีครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด แล้วครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับ บอร์ดนอกครับ ส่งบอร์ดนอกมาอย่างเดียวนะครับ บอร์ดในผมก็เอาบอร์ดของผมทั่วไปนะครับ แค่สั่งสื่อสารมาให้เขาทำงานแค่นั้นเอง โอเคนะครับ ไม่ร้อนครับ มาเดินตัวเปล่าไม่มีปัญหาครับ โอเคครับ ผ่านครับ เดี๋ยวผมแพ็คใส่กล่องไว้ให้นะครับ เพราะว่ามาพร้อมกันฮิตาชิ กับ เอ่อ แอล จี ตัวนี้ครับ นี่ ซี เอส ยี่สิบเอ็ด โอเคครับ ขอบคุณครับ หยุดนะครับ คอมหยุด มอเตอร์คอยเย็นหยุด ที่จะเหลืออยู่มอเตอร์คอยร้อนนะครับ ตามสูตรครับ เวลาปิดเครื่องทันที ต้องระบาย heat sink ทิ้งไว้ แล้วก็ balance น้ำยาให้ด้วย โอเคนะครับ ตามสูตรนะครับ สักแป๊บเขาก็จะหยุดเองครับ ว่าสมบูรณ์ไหม บอร์ด นอกตัวนี้สมบูรณ์ไหม โอเคครับ หยุดแล้วนะครับ เขาตัดของเขาเองนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ไฟแดงยังขึ้นอยู่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมแพ็คใส่กล่องไว้ให้ครับ ขอบคุณครับ